ผู้ชมแก้บนของแม่สุดนะจ๊ะแม่สุดจอมปลวกเนาะก็ป้าโยก็เพิ่งเคยเห็นนะพิธีแก้บนก็จะ นี่เลยจ้ะท่านผู้ชมป้าโยก็รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอย่างเนาะจ้ะนี่คือ การแก้บนของ แม่สุด จอมปลวกนะจ๊ะท่านผู้ชม ที่ให้แนวทางนะจ๊ะเพื่อนบ้าน ในวันพุธนะจ๊ะให้ตั๋วที่นั่งไปเที่ยวเพื่อนบ้านสปปลาวนะจ๊ะก็ได้มาทั้งที่นั่งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะจ๊ะท่านผู้ชม
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสะนะโมตัสสะโตสัมมาสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสะ วันนี้ ลูกหลานของปู่เด้อในบ้านหลังนี้จะได้มีผลไม้มาเลี้ยงปู่เป็นอาหารป่าแล้วก็แม่สุด แล้วแม่สุดสวยและแม่วันดีให้มารับพร้อมเพรียงกัน ที่สถานที่นี้ต่อหน้าสำนักสุดที่แม่สุดอยากกินที่ได้มาสองงวดและก็ของปู่มีมะกวายมีเงาะมีกล้วยและส้มเป็นอาหารป่าของปู่แล้วก็แม่สุดสวยเด้อวันนี้มีขนม เปียกปูนมาให้แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็น้ำแดงน้ำเขียวเอามาให้ปู่แล้วก็ให้แม่สุดสวยแล้วก็ให้แม่วันดี และหมากพลู ของปู่ของย่าที่อยู่สถานที่นี้วันนี้ขอโชคขอลาภขอบุญบารมีเด้อปู่เด้อ หวังว่าปู่และเด็กๆน้อยที่อยู่ในบ้านขอให้ออกมาร่วมกันข้างนอกเน้อแล้วก็ขอให้แม่วันดีให้มารับ ให้พร้อมเพรียงกันเด้อแล้วมีขันโคขึ้นให้มีดอกไม้มีไข่ต้มมีขนมเปียกปูนแล้วมีทุเรียนมีกล้วยมีเงาะมีมะม่วงมีแอปเปิ้ลมีส้มมีมะกวายป่าเด้อปู่วันนี้มีแต่อาหารหวานคาวของปู่ทั้งนั้นเลย ผลไม้ที่ปู่ชอบที่อยู่ถ้ำนุชปู่นุจรินแล้ว ของแม่ตะเคียนก็มีมีแอปเปิ้ล ขนมเปียกปูนแล้วก็น้ำแดงน้ำเขียวน้ำเปล่าแล้วของตายายก็มีหมากพลูเนี่ยมาพร้อมเพรียงกัน วันนี้ขอให้แม่สุด มาช่วยเหลือลูกหลานให้มีโชคมีลาภมีบุญบารมีเนอะงวดที่สาม ตอนนี้ได้เลี้ยงให้แม่สุดแล้วอยากกินทุเรียนแล้วก็กล้วย แล้วก็แอปเปิลก็ซื้อมาให้แล้วพร้อมกับทำที่ ที่ที่บ้านพักของแม่สุดอยากอยู่ที่เคยอยู่มีจอมปลวกทำจอมปลวกแล้วขอให้แม่สุดตายไปไอ้สุด สุดต้นจอมปลวกเด้อสุดจอมปลวกเลยวันนี้มีดอกไม้ธูปเทียนทำไว้ให้ข้างบนแล้วก็มีต้นไม้ที่แม่สุดอยู่ขอวันนี้ลูกหลานได้ทำให้แล้วขอโชคขอลาภขอบุญบารมีเด้อหวังว่าให้แม่มาให้งวดที่สามช่วยเหลือลูกหลานในบ้านหลังนี้ด้วยและให้แม่สุดมากินเด้อมีกล้วยมีแอปเปิ้ล และมีทุเรียนเอามาให้แล้วเด้อแล้วก็ปู่ออกมาพร้อมเพรียงกันและเด็กน้อยที่อยู่ในบ้านกับนมเด้อน้อยอยู่ทางไหนมาเด้อวันนี้แม่สุดให้มาช่วยเหลือแล้วงอนแต่งอนเข้ามาไม่ได้ต้องอยู่ข้างนอก แล้วก็แม่สุดให้รวมกันขอเลี้ยงถาดเดียวรวมกัน ที่อยู่ในบ้านหลังนี้งวดนี้เด้อขอให้ปังๆสุดสวยและแม่วันดีวันนี้เด้อหวยลาวหวยลาวหวยเพื่อนบ้านขอบุญบารมีแม่สุดเด้
สาธุสาธุจ้าแม่
อ ได้ทำจอมปลวกให้แล้วแล้วก็ทำต้นไม้ให้ตายเต้าขึ้นไปให้เหมือนแม่จอมปลวกเด้อเงินทองก็ขอให้กองแหลมเหมือนแม่จอมปลวกให้ที่สูงสุดในบ้านหลังนี้ด้วยเถิดสาธุ
สาธุจ้า สาธุสาธุจ้า
หกลูกนะ เดือนหกหกแปดลูกของแม่สุดลูกตอนบนตอนแรกแม่เขียนไว้แปดหกห้าใช่ไหมลูก นี่แม่เขียนผิดลูก แปดห้าหกแปดหกห้าแปด ห้าหกก็ตัวเดียวกันนะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ล่างเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ลูกจะเล่นก็เล่นลูกนะไม่เล่นก็ไม่เป็นไรลูกล่างอะลูกบนนี่ซื้อให้ดีลูกนะกลับกันให้ดีลูก ตัวบนนี่ลูก
จับสลับเป็นชุดวินสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชมแปด
นี่ลูก
แม่แม่ไม่เขียนลาวอ่ะ
ห้าแปดหกห้าหกค่ะ
โอ้
สำหรับแนวทางเพื่อนบ้านนะคะ
งวดที่แล้วแม่ให้ล่างไว้เจ็ดสามกับ เจ็ดสามกับสามเก้าลูกทีนี้แม่มาเปลี่ยนล่างใหม่ลูกเป็นเจ็ดเก้ากับเจ็ดสี่ลูก ลาวลูก ตรงไหนดีเนาะลูก
ตรงนั้นแหละ อืมอืมนั่นแหละ
โอ้เขาจะเห็นไหมเนาะลูก
เห็นเห็น
นี่เนาะ
ครับ
เพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชม
นี่ลูกของแม่ลูกวันที่หกลูกเดือนหก หกแปดลูกลาวลูกของแม่สุดลูก ของลาวและเพื่อนบ้านวันนี้ลูกนะ แปด แปดห้าหกลูก แม่เขียนผิดนะลูกนะตัวนี้ลูกมันเป็นแปดหกห้าแต่แปดห้าหกหรือแปดหกห้ามันก็ตัวเดียวกันลูกนะงวดที่แล้วเลขล่างแม่ให้ไว้ เจ็ดสามกับ กับสามเก้าแต่แม่มาเปลี่ยนเป็นเจ็ดเก้ากับเจ็ดสี่ลูก ตัวบนนี่ตัดเล่นให้ดีนะลูกนะของแม่ลูกตัดเล่นให้ดีลูก ห้าหก แปดห้า
แปดห้าแปดหกห้าหก
แปดหกแล้วแต่ลูกจะตัดกันลูกนะ
แปดห้าแปดหกห้าหก
แม่ ให้หางเดียวเนี่ยลูก สองตัวล่างนี่ลูกชอบก็เล่นลูกนะลูกไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นลูกนะ
เจ็ดเก้าเจ็ดสี่เนาะ
จ้า
ใช่ ของแม่ลูกของแม่สุดลูกแม่ให้แค่นี้ลูกวัดดวงเลยลูกเนาะไม่ต้องเอาสองหางสามหางแล้ว
จ้า จ้าสาธุค่ะแม่
แม่ก็จะมาช่วยไปเรื่อยๆลูก ทุกงวดทุกงวดกับเด็กกุมารน้อยแล้วก็ของหลานหงอนแม่มีที่อยู่แล้วแม่ไม่ต้องตายไปไหนลูกเนาะก็ทำมาให้มาช่วยต้องแม่ถูกมาสองงวดแล้วลูกเนาะ เข้ามาสองงวดลูกงวดแรกแม่มาให้สองล่างทางบนลูกงวดนี้งวดที่สามจะเข้าหรือไม่เข้าแม่ก็ยัง
จ้า
แต่แม่มั่นใจนะลูกนะแม่ก็มั่นใจนะลูกแม่ต้องให้ลูกๆกับลูก
จ้า สาธุจ้าแม่
เอาแม่จะช่วยไปเรื่อยๆนะนะบ้านหลังนี้ให้ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแม่ต้องอยู่นี่ซะแล้วสิเพราะมีที่อยู่แล้ว
สาธุสาธุจ้า จ้า จ้าแม่มาอยู่นี่ตลอดเลยจ้า
ร่างทำให้ ให้แม่อยู่แล้วมีที่อยู่แล้วแม่ไม่ต้อง ถ้าได้ตายไปโน่นไปนี่แล้วต้องมาอยู่นี่แล้วลูก มาช่วยบ้านหลังนี้ลูกนะ โอ้ยมันร่มเลยเย็นดีลูกเนาะน่าอยู่ลูก วันนี้เด็กน้อยจะมาให้สามตัวบนลูกนะของตัวล่าง แล้วจะมาตัดเชือกวันที่สิบหกตอนเช้าลูกสามโมงเช้าลูกนะ
จ้า
เอาแม่ไปก่อนนะลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะเชิญจะชมบ้านใหม่สักหน่อยลูกนี่กำลังตายกันลูกโอ้สาธุสาธุ
จ้า สาธุสาธุจ้าแม่
ขอให้ลูกๆมีโชคมีลาภมีบุญบารมีกันทุกคนเด้อ
สาธุจ้า
โอ้ย
เป็นแนวทางเพื่อนบ้านนะจะเที่ยวข้ามโขงนะจะเที่ยวฝั่งลาวเนาะของแม่สุดนะจ๊ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้ย นะโมนะโมตัสสะลูก